หมื่นสองหมื่นเลยทั้งประเทศเลยนะ
อืมนั่นแหละต้องมาเห็นทำนะ
ประเทศอื่นก็ยังเขามารวมเฮ็ดเลย
ว่าว่าอาจสิว่าไปลบแล้วก็ได้ได้เฉลยได้ทาสได้หยังมาเนาะได้คนงานคนหยังมาก็ต้องมาซอยบัดนี้ก็สิเขาก็สิย่างเต็มเหมือนแหละเนาะยายบัดนี้แม่นบ่
เออมันจะเป็นแหล่งเมืองหนึ่ง
เออ สงสัยเจ้าก็เคยมาตำข้าวตำน้ำ <laughs> มาตำข้าวตำน้ำเออมันเลี้ยงเขาคือแบบเกณฑ์เขามาแล้วก็มาตำข้าวตำน้ำเขาถึงบอกว่าถ้าคนไม่เคยทำอะไรที่นี่นะจะไม่ได้มาที่นี่
เรียก
สงสัยเราเคยเกิดเป็นอะไรยายเป็นแบบพวกมาเป็นทาสเชลยเข้ามาใช่ไหม อ่ามาตำข้าวตำอะไรเลี้ยงให้คน ให้สามีของเรามานั่งแกะสลักหินสลักอะไรยกหินยกอะไรอยู่ <laughs> ถูกกวาดต้อนมา
มันก็จะเป็นแบบครอบครัว ลูก เมียผัวครอบครัวหนึ่งถึงเวลาทำงานก็เข้ามาทำ
อืม
อย่างนี้นะแต่อยู่เป็นครอบครัวครอบครัวงั้นนะ
อ่าฮะ
เหมือนคนเราเข้าไปก่อสร้างนี่นะทุกวันนี้แหละ
อ่าฮะ
มันจะอย่างนั้น ในที่ตรงขึ้นบันไดน่ะเห็นไหมไหนดู
เห็นอย่าเพิ่งดูไปดูที่โรงแรม
ไม่มีเน็ตเหรอ
<laughs> ฮะ เราไปดูที่โรงแรมเพราะตอนนี้เราอยู่ในช่วงกระบวนการอัดทั้งหมดอยู่ นะคะต้องพยายาม save วิดีโอเอาไว้เพราะว่า
ต้อง ซื้อน้ำซื้ออะไรด้วย
อุตส่าห์มา ถึงแล้ว อุตส่าห์มาถึงที่เราต้อง save นู่น save นี่เอาไว้